ดีก็ นึกถึงวันแรกที่เราเจอกันแล้วนะ รู้สึกว่ามันเวลาผ่านไปเร็ว รู้สึกว่าทำไมเราถึงรู้จักกันช้าจัง ทำไมเราสนิทกันช้าจัง พอเวลาเริ่มสนิทแล้ว อยากอยู่ด้วยกัน อยากให้มีแบบพวกเราอยู่ด้วยกันตลอดไป สนุกสนานเฮฮาเล่นแกล้ง ยังไงต่อไปเรื่อยๆ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว ก็ ถ้าโกดู ก็อย่าร้องไห้นะ ก็
เวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินแล้วโก๊ะ ต้นอยากจะหยุดเวลาไว้แค่ตรงนี้จังเลย ไม่อยากให้เวลามันผ่านไป แต่ว่า ก็เถอะเวลามันก็ มันเร็วเกินไปอ่ะแต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้จักกันได้ไม่กี่วัน แต่ว่าคำว่าเพื่อนมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนคำว่าเพื่อนของเราก็ยังอยู่ด้วยกัน จะอยู่กับเราตลอดไป ถ้าโก้ฟังที่ต้นพูดแล้ว โก้อย่าร้องไห้นะ โก้คิดถึงต้นนะโก้คิดถึงพวกเราด้วยอย่าลืมนะว่าเราเคยทำงานด้วยกัน เคยพูดคุยกันเคยหยอกล้อกัน เคยสนุก แล้วก็เคยทุกข์ แต่ก็ อย่าลืมโถงเก้าที่ชลบุรีโชคดีครับโก้
สวัสดีโกะ ที่ผ่านมาที่เราได้ทำงานร่วมกันนะ พี่ว่าโกะ เป็นคนน่ารักดีนะ เฮฮาสนุกสนานดีเป็นกันเอง แต่พอเริ่มจะสนิทก็ต้องถึงเวลาที่ต้องห่างกัน พอห่างกันเราก็ต้องคิดถึงกันใช่ไหม พี่ว่าความคิดถึงนั้นอ่ะ จะเกิดขึ้นได้มาเพราะว่าเราห่างกัน ความที่เราจากกัน มันจะผันเป็นความคิดถึง พี่ขอให้ยูโชคดีนะ อย่าลืมนะครับพี่ฮัก29